สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เยลลี่ปีโป้ กลับเข้าสู่ Idol Paradise ถึงเวลาของทีมจีน ที่ความสัมพันธ์และความมุ่งมั่นของพวกเธอทำให้เราเห็นแล้วว่า พวกเธอไม่ได้มาเพื่อที่จะแพ้
อยากให้ทุกคนตั้งใจมากกว่านี้ เพราะว่าเราก็ อยู่ด้วยกันตรงนี้มาประมาณเดือนนึงแล้ว ก็จะแข่งแล้วอยากให้ชนะไปด้วยกันค่ะ
ชัยโยชัยยาชัยชนะเป็นของพวกเราชัยโยชัยยาชัยชนะเป็นของพวกเราชัยโยชัยยาชัยชนะเป็นของพวกเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้ทั้ง 6 คนนะครับ แนะนำตัวกับกรรมการทั้ง 3 ท่านอีกหนึ่งรอบเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่นค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ มิงมิงค่ะสวัสดีค่ะเปียโนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ มาลินค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนนี่ค่ะ
และนี่คือทีมจีนนั่นเองนะครับผม คิดว่าทีมของเรามีอะไรพิเศษครับ ที่จะไปสู้กับทีมแขกได้บ้างครับ
จุดเด่นของทีมเรานะคะก็คือเราจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศจีนค่ะ
ครับ เชื่อว่าตอนนี้นะครับทั้งกรรมการและทุกคนในห้องส่งครับ รวมถึงคนดูทั้งประเทศ พร้อมจะไปเที่ยวประเทศจีนแล้ว และน้องๆบนเวที พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมโชว์จากทีมจีนครับ
ฉันไม่เข้าใจ หรือฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไร มวยแล้วมันผิดใช่ไหมมองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจมวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี ก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมก็ไปไม่ต้องมวย 再说再说，不要来侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？再说不要来侮辱我的美，不要只喜欢我，动作见大声声出来。จ้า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  จ้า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  จ้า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  จ้า ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยรัก ก็แค่พูดพูดว่ายังรักกัน รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไป กับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่ อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่ จ้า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  จ้า พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่
เออ เป็นสาวจีน สวยสง่ามากค่ะ
เขา Amazing เขาแต่ว่ามีพัดฟุบฟุบฟุบฟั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 บอย่างเงี้ย
รู้สึกพอใจกับผลงานที่ออกมามากๆค่ะ ณ จุดๆนั้นคือพวกเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็รู้สึกว่าโอเคเลยแหละ
และนี่นะครับผมที่เขาเรียกว่าไม่ได้โม้นะครับเขาบอกว่าเขาจะพาไปประเทศจีนเขาพาเราไปเมืองจีนจริงๆและนี่คือทีมจีนครับ โอ้โหมีทั้งโชว์เต้นมีทั้งรำพัดมีเชิดสิงโตให้เราชมกันด้วยนะครับผม
โอ้สดใสมากเลยนะพี่ชื่นชอบมากพี่ชอบตั้งแต่การแบบเปิดตัวแล้วในท่าของกังฟูแพนด้าแล้วคล้ายเลยแล้วก็พอในตอนการเต้นในช่วงต้นที่มันมีแบบมีความแบบ martial art เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะมันแบบ
ครับ
เท่มากเลยแล้วพอแข็งแรงเสร็จพอไปสู่การแบบไล่ลำแบบจีนก็มีความอ่อนโยนแล้วก็สวยงามมาก อย่างหนึ่งที่เป็นต้องบอกคือ พอเป็นธีมจีนแล้วน้องๆทุกคนสวยมากๆเลยอยู่กับเพลงแล้วแบบมีเสน่ห์มากขอบคุณมากนะครับ
เป็นโชว์ที่ น่าหลงไหลแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับผม คือการเต้นที่มันเป็นเรื่องของ arm line อะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างชัดมากๆนะครับถ้าเวลามันไม่เท่ากันหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งทีมจีนเนี่ยใช้แขนความยาวของแขนความยาวของขาพวกอะไรเงี้ย เยอะมากนะครับ แต่ แปลกเฮ้ย พวกคุณทำได้ดีอ่ะ พวกคุณทำได้ดีนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าใช้ร่างกาย ให้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงมันเป็นท่าโพสค่อนข้างเยอะถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเก็บจังหวะไม่ตรงกับเพื่อนเนี่ยเห็นชัดแน่ๆแต่ทุกคนเวลากลางพัดพลับทุกอย่างคือแบบพลึบพลึบเหมือนมีการซ้อมการตีพัดหรือการโพสแบบเนี้ยมามากกว่า1,000 ครั้งพี่ว่าน้องๆเก่งนะน้องๆสื่อสารกันด้วยใจมากกว่าสื่อสารกันด้วยกาย นะครับพี่ขอแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับน้องเปียโนนะครับคือเราไม่ต้องรู้สึกเลยไม่ต้องไปคิดว่าฉันด้อยหรือว่าอะไรพี่ว่าจริงๆหนูเป็นเด็กที่มีความสามารถมากนะครับหนูพัฒนาในช่วงเวลาอันสั้นนี้ได้ขนาดนี้ทุกคนปรบมือครับจริงๆ แต่มันคงจะไม่ได้ที่หนูคนเดียวแน่ๆนะครับถ้าทุกคนไม่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับเอาเป็นว่าน้องๆทุกคนดูปากพี่นะ ทำได้ดีมากครับ
อ้าว
อ่า
ประทับใจค่ะ ทีมจีนเป็นอีกทีมหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆ แล้วก็ส่งพลังงานที่มันเต็มเปี่ยมเนี่ยมาให้คนดูได้เยอะมากๆ คนดูก็ตามคุณไปตลอดนะคะ มีข้อเสนอแนะเล็กๆน้อยๆ เท่านั้นเองก็คือว่าในเรื่องของช่องไฟ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่นั่งตรงกลางพอดีเป๊ะเลย มันจะเห็นชัดมากนะคะ ช่องไฟตรงไหนโหว่มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว มันมีหลายครั้งนะคะ ตรงนี้ไปปรับไปซ้อมนะคะ ต่อไปอีกนิดเดียวนะคะ คือท่อนโซโล่ตรงกลางของเพลงนะคะ ที่มันเป็นโซโล่กลองเลย คือจังหวะมันเร้าขนาดนั้นเราอาจจะต้องเพิ่มความแข็งแรงและความคมของท่า ตรงนี้ถ้าทำได้นะมันจะเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทำให้โชว์นี้ยอดเยี่ยมมากไปกว่านี้ค่ะ
ครับ เอาละครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่จริงๆเลยนะครับและตอนนี้ความหนักใจผมเชื่อว่าตกไปอยู่ที่กรรมการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่นี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเวลาของกรรมการลงคะแนนครับ
รู้สึกว่าสู้ได้นะพอฟังคอมเมนต์ของกรรมการเขาแบบชมเยอะอยู่นะคะ
มันสูสีมากมันแบบว่าเฉียดเฉียดกันมากเลยค่ะ
ถ้าเหนือมากๆน่าจะเป็นการเต้น หนูคิดว่าทีมเราแบบออกทางแข็งแรงกว่าเขาอะไรอย่างนี้
หนูยังคิดว่าเป็นทีมเรามากกว่าแบบ 70-30 แบบ 70% เป็นทีมเรา
ทีมที่ชนะสำหรับการแข่งขันสงครามการเต้นระหว่างทีมแขกกับทีมจีน ได้แก่